สวัสดีครับ พี่น้องที่เคารพรักทุกท่าน เราพบกันอีกเช่นเคยในรายการพระวาจาคือชีวิต วันนี้เราพบกันช่วงเย็นแล้วนะครับ อาทิตย์นี้ทั้งอาทิตย์ ผมก็หยุดพัก ไม่ได้ออกไปขายของ พรุ่งนี้ก็จะเริ่มใหม่นะครับ ก็ได้อยู่บ้าน ได้ไปเที่ยวกับลูก และวันที่ได้ไปเที่ยวกับลูกเมื่อวันอาทิตย์ที่ผ่านมา สิ่งที่ประทับใจอย่างแรกสุดเลยนะครับ ก็ลูกก็ว่าเดี๋ยวพาไปหาพ่อโตก่อน พ่อโตก็คือองค์พระเยซูเจ้าทรงรักษาคนตาบอดที่เมืองเยริโคนะครับ เป็นพระรูปที่รัชกาลที่ห้านำมามอบให้กับวัดนักบุญฟรังซิสเซเวียร์สามเสนนะครับ ก็เป็นหลักยึดเหนี่ยวของคริสตชนในเขตวัดและก็พี่น้องที่มาจากวัดอื่นๆ รวมทั้งผู้ต่างความเชื่อด้วยก็มาขอพร มาบนบานศาลกล่าว ขอให้พ่อโตได้ช่วยเหลือ ผมไปก็มีพวงมาลัยดอกดาวเรือง อยู่ประดับอยู่อย่างสวยงามนะครับ ก็มีความสุขตั้งแต่แรก ถามลูกว่าจะพาพ่อไปไหนก่อน ลูกบอกว่าพาพ่อไปหาพ่อโตก่อน จากนั้นจะไปตรงไหนก็สุดแท้แต่ แต่มีความสุขที่ได้มาขอบคุณพ่อโตก่อน ปาฏิหาริย์อัศจรรย์เกิดขึ้นตลอดเวลาสำหรับทุกคนที่มีความเชื่อ เพราะว่าใต้พระรูปของพ่อโตก็เขียนว่าความเชื่อช่วยทุกคนให้รอดได้นะครับ อีกคำหนึ่งที่ผมอยากมาขอเสริมนะครับคำว่า our ocean ที่ผมได้ดูเกี่ยวกับประเทศทาง อี ยู นะครับ ได้ช่วยกันเป็นหลายๆพันล้านดอลลาร์ เพื่อที่จะให้มหาสมุทรกลับมาสะอาดเหมือนเดิมปราศจากมลภาวะนะครับคำว่า our หรือว่าของเรา our นะครับคำว่าของเราก็เป็นการรวมใจกัน เป็นหัวใจของเราแต่ละดวงที่มารวมกัน แล้วก็ช่วยกัน รณรงค์เพื่อที่จะรักษา ท้องทะเลรักษามหาสมุทร ถ้าเรามองกลับมา เป็นพระศาสนาจักรของเรา เป็นวัดของเรา เป็นชุมชนแห่งความเชื่อของเรา ถ้าเราร่วมกัน เป็นของเรา ความสามัคคี ต้องเกิดขึ้นอย่างแน่นอน มิใช่ พระศาสนาจักรเป็นของคนนั้นเป็นของคนนี้ วัดเป็นของคนนั้นของคนนี้ มีพรรคมีพวก แบ่งแยกกัน อย่างชัดเจน แล้ว สิ่งที่เกิดขึ้นก็ วัดก็ไม่ได้เป็นจุดศูนย์รวมใจของทุกๆคน วัดก็เป็นเพียง ปูชนียสถาน ที่ทุกคนมารวมกัน แล้วก็ต่างคนต่างไป ถ้าเมื่อไหร่ใช้คำว่าวัดเป็นของเรา ให้ทุกคนได้สำนึกว่าวัดนี้เป็นของเรา เมื่อวัดเป็นของเรา วัดจึงเป็นหนึ่งเดียว เป็นจุดศูนย์กลางเดียว ที่เราจะมาช่วยกัน ให้วัดเจริญรุ่งเรือง ให้วัดได้เป็นสักการะสถาน ที่ ผดุงไปด้วยความเชื่อ ความศรัทธา ความมีน้ำใจ ความกตัญญูรู้คุณต่อองค์พระผู้เป็นเจ้า นะครับ เพราะว่าบางที การบอกว่า แสดงความเป็นเจ้าของ ตรงนี้เป็นของฉัน ตรงนั้นเป็นของฉัน นี่คือสิ่งที่จะทำให้ เกิดความเสื่อมถอย ในพระศาสนาจักรในวัดในชุมชนในองค์กร นะครับ ก็ ผมก็ยังติดอยู่กับคำนี้ ว่าคำว่าของเรา มันมีพลังมาก เหมือนกับที่ประเทศ อี ยู ที่เขา ลงสนธิสัญญากัน มาช่วยมหาสมุทรให้ปลอดพ้นจากมลพิษและมลภาวะต่างๆ พยายามลงขันกันเป็นเงิน หลายพันล้านดอลลาร์นะครับ ก็ เห็นถึงความเป็นของเราเป็นหนึ่งเดียว ผมก็ มาแบ่งปันว่า พลังอำนาจของคำว่าของเรา มันยิ่งใหญ่มาก นะครับ ส่วนในวันนี้นะครับ พระวาจาขององค์พระผู้เป็นเจ้าจาก หนังสือ กิจการรัฐสาวกในบทที่แปดข้อยี่สิบหกถึงข้อสี่สิบ และพระวสารของนักบุญยอห์นในบทที่หก ข้อสี่สิบสี่ถึงข้อห้าสิบสอง ผมขอควบรวมเป็นหนึ่งเดียวกันเลยนะครับ วันนี้พยานสอดส่องขององค์พระผู้เป็นเจ้าทรงแผ่ขยายไป ทั่วทุกหนทุกแห่ง นะครับ แล้วก็พงแผ่พระองค์แผ่ขยายไปยังผู้ที่แสวงหาพระองค์ ขันที เป้าหมายของขันทีก็คือเดินทางมานมัสการองค์พระผู้เป็นเจ้าที่กรุงเยรูซาเล็ม ขันทีมีเป้าหมายชัดเจน ต้องการมา นมัสการ เทิดพระเกียรติถวายเกียรติแด่องค์พระผู้เป็นเจ้า ที่กรุงเยรูซาเล็ม นี่คือ สิ่งที่พยานสอดส่องขององค์พระผู้เป็นเจ้า ได้เห็นชัดแล้วว่าบุคคลนี้ขันทีคนนี้ มีเป้าประสงค์ใด นะครับ มานมัสการองค์พระผู้เป็นเจ้าที่กรุงเยรูซาเล็มยังไม่พอ ขันทียังอ่านพระคัมภีร์ของประกาศกอิสยาห์ ดังนั้นการแสวงหาองค์พระผู้เป็นเจ้าและการอ่านพระคัมภีร์ สามารถทราบได้ว่าบุคคลเช่นนี้พร้อมที่จะได้รับศีลล้างบาป ฟิลิปไม่รอช้าไม่ผ่านเลย ยินดีที่จะ โปรดศีลล้างบาปให้กับขันที ขันทีจึงมีชีวิตใหม่ ชีวิตใหม่ที่มีแต่ความสุข เพราะตนเองแสวงหาตนเองได้พบ ความจริงของชีวิตแล้วตนเองได้พบหนทางแห่งความจริงนี้แล้ว จึงมีชีวิตใหม่ ชีวิตใหม่ที่เต็มเปี่ยมไปด้วยความหวังคริสตชนจึงคือ ผู้ที่มีความเชื่อในองค์พระผู้เป็นเจ้านี่ต่อมาในนักบุญยอห์นเลยนะครับคริสตชนจึงคือผู้ที่มีความเชื่อในองค์พระผู้เป็นเจ้า เมื่อมีความเชื่อก็มีชีวิตใหม่ เมื่อมีชีวิตใหม่ ก็ดำเนินชีวิต ใหม่อยู่ในความหวัง ทุกๆวัน ไม่หิวและไม่กระหายอีก ได้รับปังทรงชีวิตปังที่ลงมาจากสวรรค์แล้วไม่หิวไม่กระหายอีก เป็นคนใหม่อยู่ตลอดเวลามีความหวังอยู่ตลอดเวลาไม่ทุกข์ไม่ท้อไม่ถอย ไม่ซึมไม่เศร้า ทุกเหตุการณ์ในชีวิตเป็นความใหม่ ตลอดเวลา นะครับ เมื่อตนเองไม่หิวและไม่กระหายแล้ว ก็สามารถ ออกไป ประกาศความรักขององค์พระผู้เป็นเจ้าได้ เหมือนกับฟิลิป ที่ช่วยขันทีในวันนี้ ชีวิตเก่าๆซ้ำๆเดิมๆนะครับ นั่นก็คือตอนท้ายของพระวสารในวันนี้ที่ชาวยิวจึงเถียงกันว่า คนนี้เอาเนื้อของตนให้เรากินได้อย่างไร คนนี้เอาเนื้อของตนให้เรากินได้อย่างไร คำพูดประโยคนี้การถกเถียงกัน เรื่องประโยคนี้จะไม่เกิดขึ้นสำหรับผู้ที่มีความเชื่อ ความหวัง ความวางใจในองค์พระผู้เป็นเจ้า เพราะว่าบุคคลที่มีความหวัง ความเชื่อ ความวางใจในองค์พระผู้เป็นเจ้า มีชีวิตใหม่อยู่ตลอดเวลาในพระพรขององค์พระผู้เป็นเจ้า ขอองค์พระผู้เป็นเจ้า อวยพรทุกท่านนะครับ แล้วพบกันใหม่ครับ สวัสดีครับ